Baby, I'm racing. Hello อ้าวพี่มอลลี่สวัสดีครับกำลังไปนะรอแป๊บหนึ่งเด้อ <laughs> พี่พลอยสวัสดีครับผมดำแล้วอันนี้ชื่อจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สีดำนะทุกคนมันเป็นสี dark brown ใช่ครับเป็นสี dark brown ซึ่งเจไม่กล้าย้อมดำเพราะว่าเผื่อแบบในอนาคตอะไรแบบนี้อาจจะได้ย้อมกลับก็อาจจะ เอาเป็นสี dark brown ก่อนดีกว่า แต่แบบพอแล้วเจนก็ตัดผมเสียออกไปค่อนข้างเยอะเลย เพราะว่าแบบเหมือนเรา ไปกัดร้านแรกก่อนแล้วแบบมัน มันขาด เจนก็เลยแต่แบบพอมา กัดรอบสอง กับอีกร้านหนึ่ง ผมแบบไม่ขาดเลยแต่ว่าแบบปลายมันช็อตตั้งแต่ตอนที่แบบ ย้อมครั้งแรกแล้วก็เลยเออตัดออกน่าจะดีกว่า เพราะว่าไม่ชอบเวลาที่แบบมันสระผมแล้วแบบมันเป็นก้อนอ่ะมัน สวัสดีครับพี่เจมส์สวัสดีครับ วันนี้วันจันทร์แล้วนี่ ตอนนี้ทุกคนทำงานกันอยู่ใช่ไหมครับสู้ๆนะมปลายสุดๆ <laughs> อ้าว แล้วตัดผมแบบ ยังไม่ชินอ่ะ <laughs> เด็กมปลายโรงเรียนไหนครับโรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ครับ เป็นเด็กกปศ รุ่นที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้ว หน้าเด็กเลยนี่อย่าบอกนะว่าตอนที่ไว้ผมยาวเจมหน้า ไม่ไม่เอา ไม่เล่นตัวเองดีกว่า ไม่ชินอะ <laughs> ไม่กล้ามองตัวเองในจออุ้ย มอไซค์ในกรุงเทพคือสุดจริงๆ แต่อยากจะบอกนะครับทุกคนวันนี้เจมส์กับพี่เน็ตนะครับผมมีไลฟ์ที่เพจของกังนัมคลินิกนะครับผมก็มาให้กำลังใจกันได้นะครับตอนทุ่มหนึ่งนะครับ นี่ก็ไม่ชินเหมือนกัน โธ่ ไม่มีปอยผมให้เล่นเลย And hi everyone, how are you today? I go Thailand, you go China. <laughs> Uh, sorry. ดูเด็กมากอายุเท่าไหร่แล้วครับผมอายุ สิบแปดครับ พอพูดถึงอายุสิบแปดแล้วเจนก็รู้สึกเจ็บแปลกๆเจ็บแป๊บๆ พี่เน็ตอยู่ไหนพี่เน็ตน่าจะกำลังแบบว่าไปแต่งหน้าทำผมอยู่มั้งครับ น้องครับทำบัตรประชาชนยังครับ เดี๋ยวรอแม่พาไปทำครับผมเดี๋ยวต้องกลับกาฬสินธุ์ไปทำนะ ผู้เล่นมันทำที่กรุงเทพก็ได้หรอก ไม่ชินอ่ะ Please say ti amo. Ti amo is like I love, right? Hello สวัสดีครับ It's beautiful พี่รอนสวัสดีครับ เหมือนเด็กจริง บ้า พวกเธอก็พูดเกินไป รู้ไหมว่า เราคิดจริงนะ บ้าหยอกปะพูดเล่นนะ ตัดสั้นจังที่จริงๆอ่ะคือ ปลายมัน คือปลายมันช็อตมากเลยครับแม่ แล้วเจมก็เลยรู้สึกว่าเอออยากตัดออก เพราะว่าเวลาสระผมอะ คือใครที่ทำสีผมคือจะคือจะรู้เลยว่าตอนที่สระผมถ้าเผื่อไม่ใส่ครีมนวดก่อนอะมันต้องสระแชมพูก่อนใช่แล้วก็ต้องใส่ครีมนวดตาม แล้วถ้าเผื่อเรา สระแชมพูก่อนอะมันจะมีความแบบ สางไม่เข้า เป็นก้อน แล้วเจมไม่ชอบความรู้สึกนั้นเลยอะ ก็น่าจะเป็นที่ปลายอะไรเงี้ยพอตัดปลายออก แต่ว่าจริงๆอะมันก็คือเจมไปย้อมที่ร้านไลฟ์ซาลอนใช่ไหมครับ แล้วแบบ คือพี่เขาทำดีมากแบบแทบจะ คือจากผมที่แข็งๆอะนุ่มแบบนุ่มมาก นุ่มจนเจมรู้สึกว่า เอ้ย เราจะ <laughs> เพราะปกติเจมคนที่ผมแข็งแล้วผมเส้นหนาเส้นใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณพี่ๆทางเขามากด้วยครับ แต่ผมสั้นก็ดีนะ แบบรู้สึกสบายหัวมากสระผม แป๊บเดียวไดร์ผมแป๊บเดียวก็แห้งแล้ว แต่ก็ยังอยากผมยาวนิดนึงอยู่ดี พี่เจมส์ส่ง ส่ง ส่งเท่าไหร่คะ เป็นลงทะเบียนหรือว่าเป็น อี เอ็ม เอส สูงใช่ไหมก็อ่าประมาณร้อยเจ็ดสิบเก้าครับผม แต่ตอนที่วัดล่าสุดน่าจะประมาณ ร้อยแปดสิบมั้ง แบบ เหมือนกับไปวัดที่โรงพยาบาล คือถ้าเกิดวัดที่โรงพยาบาลมันจะต่ำกว่าเกณฑ์มาประมาณน่าจะหนึ่งเซนปะเจมจำไม่ได้ คือปกติสูงร้อยเจ็ดสิบเก้าแต่ถ้าเกิดไปวัดที่โรงพยาบาลก็ประมาณแบบร้อยเจ็ดสิบแปดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนที่ไปวัดล่าสุดมาได้ร้อยแปดสิบ แล้วแต่ด้วยครับว่า มันก็แล้วแต่ที่ด้วยละมั้ง แต่จริงๆก็เอา standard ตัวเองไว้ก็คือร้อยเจ็ดสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย ดูข่าวแผ่นดินไหวยัง ที่ไหนอะครับ เด็กกำลังโต โตสุดๆแล้ว ไม่โตไปมากกว่านี้แล้ว Hello Hi everyone. Why is net off now? I'm and uh and we'll go to studio.
I think so next is here เอ้ยถูกไหมเจมรู้สึกว่าเหมือนเจมพูดไม่ถูก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเจมลงไลฟ์ก่อนเพราะว่าเจมถึงละ เดี๋ยวไว้พูดคุยกันนะครับ บ๊ายบาย